ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาเคมีอีกครั้งหนึ่งในบทเรียน เคมีไฟฟ้านะคะ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าปฏิกิริยารีดอกซ์คืออะไร ทบทวนกันสักหน่อยนะคะ ปฏิกิริยารีดอกซ์คือต้องมีการอะไร ต้องมีการ ถ่ายเท หรือถ่ายโอนอิเล็กตรอนถูกปะคะ E ลบนะคะครูขอใช้ E ลบแทนอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย2ปฏิกิริยาย่อยคืออะไร ประกอบด้วย 2ปฏิกิริยาย่อย 1คือปฏิกิริยาอะไรคะ oxidation จำได้ไหม oxidation นะคะ และ2คืออะไรคะ ปฏิกิริยา reduction เอง จำได้ไหมเอ่ยวิธีการจำคืออะไรเอ่ย วิธีการจำตัวนี้นะคะ reduction re รับ ลดจำได้ไหมนะคะ re คืออะไร re ก็คือ reduction นั่นแหละชื่อปฏิกิริยานะคะ รับคือรับอะไรรับอิเล็กตรอนอะไรลด เลข oxidation ลดลงนะคะ และ สารนะคะที่เกิดปฏิกิริยา oxidation เราเรียกว่าอะไร ตัว reduce หรือตัวถูก oxidize สลับกันนิดนึงนะคะ และสารที่เกิดปฏิกิริยา reduction เราเรียกว่า ตัว oxidize หรือ ตัวถูก reduce นี่นะคะ จำตรงนี้อย่างเดียวเลย re รับลด reduction รับอิเล็กตรอนแล้วก็เลข oxidation ลดลงนะคะเดี๋ยวเราลองทำแบบฝึกนะคะว่าปฏิกิริยาที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ย มันคือปฏิกิริยาอะไรนะมีให้เลือก3 choice คือ reduction ไหม oxidation ไหมหรือว่า redox นะคะ ลองดูที่ข้อ1นะคะ ถามว่า ไฮโดรเจนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ วิธีการหนูทำไงคะ วิธีการทำไง ต้องหาเลขออกซิเดชันให้ได้ก่อนใช่ปะคะ H2 นี่เท่าไหร่ เลขออกซิเดชันเท่าไหร่คะ 0 ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นธาตุนะคะ H บวกนะคะ ก็คือบวก 1 H มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันจาก 0 เป็นบวก 1 ครูถามว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรคะ reduction redox หรือว่า oxidation ตัวนี้ต้องมาแล้ว ตัวนี้ต้องมา รี รับ ลด ถูกปะคะ เลข oxidation ครูถามว่าจาก 0 ไปเป็นบวก 1 เนี่ย เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ มันเพิ่มขึ้นถูกไหม ถ้าเป็น reduction มันจะต้องลดลง แสดงว่าตัวนี้จะเกิดปฏิกิริยา oxidation เกิดปฏิกิริยา oxidation นะคะลองไปต่อที่ข้อ 2 นะคะ zinc นะคะ Zn เป็นอะไร เป็นธาตุ ดังนั้นเลข oxidation เป็น 0 นะคะ เปลี่ยนเป็นด้านขวา เป็นบวก 2 โอเคป่ะ 0 เป็นบวก 2 เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ 0 ไปเป็นบวก 2 เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเกิดปฏิกิริยา oxidation เห็นไหมไม่ยาก ไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่เราคิด ไม่ยากนะ ลองดู ข้อ 1.3 แล้วก็ 1.4 ค่ะ Cu คือ copper นะคะ เลข oxidation เป็นไง จากบวก 2 เปลี่ยนเป็นธาตุจะเหลือ 0 นะคะ บวก 2 เป็น 0 เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงนะคะ รีรับลดมาแล้ว รีรับลดนะคะ ดังนั้นตัวนี้จะเกิดปฏิกิริยา reduction มาแล้ว เพราะมันลดลงถูกไหมอ่ะ ข้อ 1.4 ทีนี้จะถาม 2 ชนิดค่ะ เราจับคู่ให้ได้ก่อน ว่าตัวไหนคู่กันนะคะ ตัวที่คู่กันก็คือมันจะต้องเป็นธาตุชนิดเดียวกันถูกป่ะ แล้วก็มีเลข oxidation ที่เปลี่ยนนะคะ zinc ก็คู่กับ zinc Zn นะคะ zinc คู่กับ zinc นี่นะ ไฮโดรเจนนะคะ คู่กับไฮโดรเจน ดูที่ตัว zinc ก่อน เป็นไง zinc เป็นธาตุ0เปลี่ยนเป็นบวก2นะคะ0เป็นบวก2ไฮโดรเจนนะคะ H บวกนะคะบวก1กลายเป็น0ก็คือเป็นธาตุ ถามว่าคือปฏิกิริยาใดนะคะลองดูที่ซิงค์เลขออกซิเดชันมันเพิ่มขึ้นถูกปะ ไฮโดรเจนมันลดลงนะคะ รีรับลดนะคะดังนั้น จะเกิดปฏิกิริยา reduction ถูกปะในส่วนของไฮโดรเจนนะคะ ซิงค์มันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเกิดปฏิกิริยา oxidation ปฏิกิริยาที่มีทั้ง oxidation และ reduction รวมแล้วเราเรียกว่าปฏิกิริยา redox นะคะโอเคไหม redox ไม่ยากไม่ยากนะคะค่อยๆทำนะคะ อ่ะทีนี้ไปต่อนะข้อ 2 จะยากกว่าข้อแรก ข้อแรกเรา หาเลข oxidation ใช่ปะคะ แล้วก็แยกให้ได้ว่าเป็น reduction หรือ oxidation แต่ทีนี้ในข้อ 2 จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะโจทย์เขาถามว่า ตัวไหนคือตัว reduce แล้วก็ตัว oxidize นะคะอ่ะทบทวน ตัวที่เกิดปฏิกิริยา oxidation นะคะ oxidation oxidation เราเรียกว่าตัว reduce โอเคไหม ตัวที่เกิดปฏิกิริยา reduction เราเรียกว่าตัว oxidize นะคะ oxidize และสิ่งสำคัญ เวลาที่เราจะ จำเทคนิคในการจำคือ re รับลดโอเคป่ะ re รับลดตัวนี้นะคะ ดังนั้นตัวที่เป็น reduction เลข oxidation จะลดลงนะคะ ตัวที่เป็น ตัว reduce นะ oxidation จะเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะลองดู จับคู่ก่อนนะคะ ตัวที่ขีดเส้นตัวไหนคู่กัน ตัวที่คู่กันต้องเป็นธาตุเดียวกันถูกปะ นักเรียนจับคู่ก่อนนะคะ S ตัวนี้นะ โอ้มีแต่ S ค่ะครูนะคะ จับคู่ให้นะคะ S ตัวนี้คู่กับตัวนี้ S คู่กับตัวนี้นะคะ และตัวนี้นะคะคู่กับ นี้ อ่ะ เท่าไหร่นะคะ หาเลข oxidation ที่เปลี่ยนก่อน เราถึงจะรู้ใช่ไหมว่าตัวไหนเป็นตัว reduce แล้วก็ตัว oxidize ถูกปะคะ SO2 เขาขีดเส้นใต้ที่ตัว S นะ เดี๋ยวครูไฮไลท์เพื่อที่จะเห็นชัดมากขึ้นตัว S นะคะ ตัว S นี่นะ SO2 หาไงเลข oxidation ตัวที่ไม่รู้หนูให้เป็น x ไปเลยค่ะ ออกซิเจนประมาณ 99% เลข oxidation -2 ถูกปะ x บวกกับ -2 มีทั้งหมด 2 ตัวถูกปะคะ ออกซิเจนมีค่าเท่ากับ 0 เพราะเลข oxidation ของสารประกอบนะคะ มีค่าเท่ากับ 0 ถูกไหม หนูก็จะได้ x ลบ4เท่ากับ 0 x ของหนูก็คือบวก 4 ถูกปะคะ บวก 4 นะ คู่กับตัวสุดท้าย ตัวนี้เป็นธาตุก็คือ 0 ถูกปะครูถามว่าเลข oxidation มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ บวก 4 ไปเป็น 0 ลดลงถูกไหม ลดลงแสดงว่าตัวนี้จะเป็นตัว oxidize นะคะ SO2 เป็นตัว oxidize นะ เปลี่ยนจากบวก 4 ไปเป็น 0 เพราะว่ามันลดลงนะ อ่ะทีนี้ไปดูที่ตัวสีเขียวบ้างนะคะ S 2S นะคะ ไฮโดรเจนบวก 1 ถ้าคู่กับธาตุที่เป็นEN สูงๆนะคะ พวกอโลหะอะไรพวกนี้นะ เราก็จะได้เป็นบวก 1 คูณมี 2 ตัวนะคะ บวก x เท่ากับ 0 เราก็จะได้เป็น 2 บวก x เท่ากับ 0 ถูกไหม s คือลบ 2 นะคะ x คือลบ 2อ่ะ S2 SO4 ล่ะ S2 SO4 ด้านนี้นะคะ S2 SO4 นะคะ ไฮโดรเจนบวก 1 ถูกไหม มี 2 ตัว บวกกับ x คือเราไม่รู้นะคะ ออกซิเจนลบ 2 คูณ 4 เท่ากับ 0 นั่นก็คือ 2 บวก x ลบ 8 เท่ากับ 0 x ของเราคือ เท่าไหร่ บวก 6 นะคะ มันเพิ่มขึ้นเลข oxidation เพิ่มขึ้นนะดังนั้นตัว reduce ก็คือ S2S นะคะ จากลบ 2 เปลี่ยนไปเป็นบวก 6 นะคะ มันเพิ่มขึ้น ค่อยๆค่อยๆทำได้ไหมเอ่ย อ่ะ มาดูที่ข้อ 2 นะคะ AS นะคะ อาร์เซนิก สารหนู จับคู่ก่อนวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ หนูจับคู่ก่อน นี่คู่กัน แล้วก็ Cl คลอรีนนะคะ คู่กัน ถูกไหม หลังจากนั้นหาเลขออกซิเดชันค่ะ ถึงจะรู้ว่าตัวไหนให้หรือรับ เรียกว่าเป็นตัว reduce หรือตัว oxidize ถูกไหม อ่ะ AS S3 ขอลบด้านบนเลยนะคะ AS S3 หาไง AS เรายังไม่รู้ถูกปะเป็น x บวกกับไฮโดรเจนบวก1นะคะ มี 3 ตัวเท่ากับ 0 ดังนั้นเราจะได้ x บวก 3 เท่ากับ 0 x ก็คือลบ 3 นะคะ มาที่ S3 ASO4 นะคะ บวก 1 ไฮโดรเจนบวก 1 ใช่ปะมี 3 ตัวบวกกับ x คือเรายังไม่รู้ บวกกับลบ 2 คือของออกซิเจนใช่ปะคะ มี 4 ตัวเท่ากับ 0 เราก็จะได้ 3 บวก x ลบ 8 เท่ากับ 0 x ของเราก็คือ บวก 5 นั่นเอง เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลบ 3 ไปเป็นบวก 5 เพิ่มขึ้นถูกไหม ตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาอะไร oxidation ซึ่งเราเรียกมันว่าตัว reduce นะคะ ลบ 3 ไปเป็นบวก 5 คือ AS S3 อ่ะมาดูอีกคู่หนึ่งนะคะครูขอใช้แทนสีชมพูแล้วกัน สีชมพูนะคะ K C L O 3 เราต้องการหา Cl ใช่ไหม K ก็คือบวก 1 ใช่ป่ะคะ บวกกับ x K อยู่หมู่ 1 นะ บวกกับลบ 2 จากออกซิเจนมี 3 ตัวเท่ากับ 0 เราก็จะได้ 1 บวก x ลบ 6 เท่ากับ 0 x ของหนูคือ เท่าไหร่ บวก 5 นะคะ บวก 5 อ่ะ มาดูที่ KCl K โพแทสเซียมหมู่ 1 บวก 1 เสมอใช่ไหม บวกกับ x คือเราต้องการ ดังนั้น x หนูคือลบ 1 นะคะ มันลดลงเห็นปะบวก 5 เหลือลบ 1 ลดลง เราเรียกว่าตัว oxidize เพราะมันเกิด reduction นะคะ KLO 3 โอเคไหม อ่ะ แล้วก็ไปต่อที่ข้อสุดท้ายนะคะ อ่ะ ข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้ไม่ยาก จับคู่ก่อนเลย ตัวที่เป็นธาตุชนิดเดียวกันนะคะ มันจะต้องคู่กันถูกป่ะ นี่ CO คือโคบอลต์ โคบอลต์ก็ต้องคู่กับโคบอลต์ใช่ไหมคะ คลอรีนก็ต้องคู่กับคลอรีน CO นะคะ 0ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นธาตุนะคะ โคบอลต์ 0 เปลี่ยนเป็นบวก 2 เพิ่มหรือลด เพิ่ม แสดงว่าเกิดออกซิเดชัน เราเรียกว่าตัว reduce นะคะ 0 ไปเป็นบวก 2 CO นะ Cl2 คลอรีนนะคะ เลขออกซิเดชันคือ 0 เพราะมันเป็นธาตุถูกปะ เป็นลบ 1 แสดงว่ามันต้องลดลงถูกปะคะ เกิด reduction ซึ่งเราเรียกว่ามันเกิดเป็นตัว oxidize นะคะ ยากไหมเอ่ย ทบทวน ทบทวน เรียบร้อยแล้วนะคะ ทบทวนหน่อย ปฏิกิริยา redox ประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วย oxidation นะคะ ปฏิกิริยา oxidation แล้วก็ปฏิกิริยา reduction สิ่งที่เราต้องจำ re รับ ลด ถูกไหม แสดงว่าถ้าเป็นปฏิกิริยา reduction หมายความว่าไงคะ reduction รับอิเล็กตรอนถูกไหม ข้อ 2 ก็คือ เลข oxidation เป็นไง ลดลงนะคะ และตัวที่เกิด reduction เราเรียกว่าตัว oxidize ในทางกลับกันค่ะ oxidation นั่นหมายความว่ามันก็ต้องเป็นไง ให้อิเล็กตรอน โอเคป่ะ เลข oxidation เป็นไงคะ ในเมื่อ reduction ลด อันนี้ก็ต้องเพิ่มนะคะ และตัวที่เกิดปฏิกิริยา oxidation เราเรียกว่าตัว reduce นะ ตัว reduce โอเคไหม สำหรับในวันนี้นะคะ ลองทำก่อนถึงจะดูเฉลยครู โอเคป่ะ ก็ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ